ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็เกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่11ธันวาคมครับก็เรียกว่าตอนนี้คำเมนเริ่มแนวแตกแต่ก็ยังประจันหน้ากับไทยเราอย่างต่อนเนื่องซึ่งรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการนั้นกองทัพไทยเราครับสามารถรุกคุมพื้นที่ช่องระยี รวมไปถึงช่องปรดต่างและก็มีกาประะอย่างหนักตลอดหลายบื้ที่กองทัพภาคที่2แต่ที่มันพลิกไปกานั้นครับกลายเป็นว่างานใหญ่กลับมาเริ่มขึ้นอีกแล้วเพราะมีรายงานตรงกันและก็ดืนยันจากกองทัพเองว่า ฮุนเซนครับและดมทหารรับจ้างเนี่ยช่วยบินโดนในการโจมตีไทยเราซึ่งเราเองก็สามารถจับสัญญาณและก็ตรวจการได้ส่วนอีกรอวหนึ่งครับตอนนี้พื้นที่จังหวัดตราดครับสั่งอพยพ100%เหมือนจะมีการจัดหนักจัดเต็มปิดเกมเขมรทันทีก็เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องกับการปะทะแนวชายแดนนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่2กันก่อนซึ่งเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดมากๆระหว่างไทยกับเขมรครับตลอดแนวร ตั้งแต่พื้นที่ของกองรับภาคที่1กองรับภาคที่2ยาวไปถึงจันทบ,บุรีเลยก็ตราดโดยมีการดูลทั้งปืนใหญ่การดูลทั้งปืนคอกันและก็อาวุธหนักสาดใสกันอย่างต่อเนื่องโดยก็เริ่มมาตั้งแต่เวลาตีสี่สามสิบห้านาทีครับโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกช่องอันมา้าพื้นที่ตาควายพื้นที่ตาเมืองและช่องจอมขนาดนี้เนี่ยก็สู้รบกันอย่างดุเดือดรวมไปถึงบ้านกรวดครับ bm 21็เนี่ยก็ลงกันหนักมาก พร้อมทั้งมีการใช้โดนทําตรวจการในหลายพื้นที่สำคัญสําหรับขมรนะครับตรวจการเราก็มีพื้นที่ช่องบกบ้างช่องสังงามบ้างช่องอัานมาบ้างยังมีปราสาทคณาปราสาทตาควายและก็บริเวณเขาพระวิหารแต่ที่ผมจะอัปเดตก็คือเรื่องปราสาทตาควายกันก่อนนะครับปราสาทตาควายเนี่ยตอนนี้อย่างที่มีภาพออกมาครับผมเองก็ไม่เันว่าเป็นภาพจริงนะแต่ตามที่มีรายงานออกมาเนี่ยปราสาทตาควายก็ชํารุดกับปลายยอดของปราสาทซึ่งฐานขมรญนั้นก็ยังอยู่ข้างในนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยสามารถเข้าพื้นที่ B. ตรงช่องหลังปราสาทได้อีกด้านหนึ่งยังสามารถเดินเข้าออกได้นะครับพร้อมกับยังยิงต่อสู้ของไทยเราผ่านช่องหน้าต่างสีเยียวเขียวนั่นเลยครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็มีการส่งพลสไนเปอร์2เป้าหมายและจะพยายามยึดเนินสามาสูนเอาไว้ให้ได้ก็ขอให้ฐานไทยเราเนี่ยประสบความสําเร็จในการยึดคืนปราสาทตาควายของไทยเราปราสาทเนี่ยซ่อมได้แต่ว่าแผ่นดินนั้นเสียไปแล้วเอากลับคืนมายากซึ่งเราเองก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมครับที่จะปกป้องภัยคุกคามหลังจากคมนนั้นใช้ตัวปราสาทเป็นที่กำบงังและก็เป็นฐานที่มั่นทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นพระวิหารหรือว่าประสาทตาควายเองเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องยืนยันอย่างเป็นทางการกันบ้างตอนนี้กองทัพที่สองครับได้ออกมาอัปเดตรายงานสถานการณ์ล่าสุดกับการตอบโต้ขมิอย่างเหมาะสมและก็สะสมได้สัสดส่วนโดยมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับได้แก่ปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลุกระเบิดเพื่อสกัดกั้นและทำลายเป้าหมายทางทหารของขมิที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยซึ่งเราก็สามารถสร้างความเสียหายได้แก่หลายพื้นที่นะครับทั้งการทำลายรถบรรทุกข,ของขมิ การโจมตีฐานที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของขมินและก็การโจมตีที่ตั้งฐานอาหารของขมินเองเรียกว่าตอนนี้แตกไปหลายฐานแล้วบวกกับพื้นที่ข่าวดีที่เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้นะครับและก็ยึดพื้นที่บางส่วนเอาไว้ได้นั้นก็มีพื้นที่ช่องระยีครับช่องโปรตางอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เพิ่มเติมควบคุมได้เพิ่มเติมซึ่งตอนนี้กําลังดําเนินการสร้างความมั่นคงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการโต้กลับของฝั่งขมินเองอออยยย่่่่่าาาางงทททีีีบบบกกกกกกเเลลคคครรรรรัััวุมมพพืืื้้นนนึดะษ พื้นทีน่เราเข้ายึดได้แต่ว่าเรารักษาไม่ได้เนี่ยต้องแก้เกมขมิญน,นะถ้าเกิดว่าขมินมีการแก้เกมแล้วระดมยิงใส่เราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องล่าถอยออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้ก็เลยมีการสถาปนาความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่เพื่อป้องกันการโต้กลับของฝ่ายตรงข้ามส่วนในอีกพื้นที่หนึ่งครับก็คือพื้นที่ช่องคนาปราสาทตรคนาอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินนั้นทัพแต่เราก็ทาการรุกคืบเข้าตีต่อที่หมายตามแผนปฏิบัติการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วปัจจุบันตอนนี้สามารถยึดครองที่หมายสําคัญได้และก็ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ให้เป็นไปตามแผนอ่ะอันนี้เป็นรายงานแอบกินการล่าสุดของกองทัพที่สองเกี่ยวกับการประทะแนวชายแดนและก็การควบคุมพื้นที่ของไทยเราอย่างที่บงบอกเลยครับตอนนี้มันดุเดือดหลายพื้นที่มากแล้วยังมีอีกหนึ่งรายงานนะครับที่งานหนักของไทยเราก็คือขมรนั้นมีการส่งฐานรับจ้างเนี่ย มาบินโดนโจมตีฝั่งไทยเราซึ่งก็เป็นยุทธวิธีครับที่ขมรนใช้โดนในบริษช่องอันมา้าลักษณะโดนก็จะใช้เป็น FPV ติดลูกคอ82แล้วก็ใช้สายไฟเบอร์ออปติกในการบังคับเนี่ยถือว่าล้ำนะกับขเมรเองซึ่งก็จะมีโดนชีเป้าจํานวนหนึ่งตัวครับบินคอยสังเกตและแจ้งที่หมายจากการฟังเสียงเนี่ยไม่รวดเร็วแต่ว่าบินได้นานอีกจุดหนึ่งครับก็คือโดนติดระเบิดจะทิ้งทําลายบริเวณช่องด้านหน้าหรือว่าด้านหลังบังเกอร์ คือหวังให้สะเก็ดระเบิดเนี่ยการเด็นเข้าข้างในบางจังหวะก็มีลงจอดในพื้นที่นะครับเพื่อประหยัดแบตแล้วก็รอเป้าหมายมีจอดไว้ด้วยนะครับสหรับขมรนซึ่งด่านขมรนเองเนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะไม่ล้ําและก็ไม่คล่องตัวแบบนี้อย่างแน่นอนแล้วจากการสังเกตมาของกรรับที่2ครับก็ดูว่าการบินนั้นจะไม่ผ่านจุดที่มีสิ่งกีดขวางเยอะเลยนะครับบินเลือกเป้ากลับไปกลับมาทําไม่คาดว่าอาจจะใช้สายไฟเบอร์ออปติกในการควบคุมและป้องกงันการตัดสัญญาณซึ่งการบังคับโดรน fpv เนี่ยสามารถควบคุมได้2ลักษณะ2จุดก็คือ1ให้บินตาม gps ขึ้นได้ทีละลำ แต่ว่าจะบินมั่วชนกิ่งไม้หรือว่าตาข่าย2ก็คือใช้คนบังคับตีละลำครับลักษณะเนี่ยจะบินเข้าหาหมดุดเข้าที่บังเกอร์เลยซึ่งช่องอันมากของเราเจอลักษณะนี้น่ากลัวมากแต่ว่าอีกข้อสังเกตหนึ่งที่กองทัพที่2เราจับไสขมินได้ก็คือ คนังคับเนี่ยน่าจะไม่ใช่ทหารกัมพูชาครับเนื่องจากมีสัญญาณเข้ามาทางวิทยุโหมด CRL ก็มีคําภาษาอังกฤษเนี่ยลงท้ายประโยคคําว่า finish ก็คือจบแล้วประกอบกับจุดตรวจการเนี่ยเราจะพบจักรยานยนต์ของัมนญครับขับลงไปหลังจากที่โดนทิ้งระเบิดเนี่ยเงียบไปซึ่งทั้ง2วันเนี่ยอ่านมาโดนแบบนี้เลยแล้วรายงานเพิ่มเติมก็ยืนยันตรงกันนะครับว่ากัมพูชาส่งทหารรับจ้างเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนทำหน้าที่ช่วยบินโดนติดระเบิดร่วมกับทหารขมรเหมือนกับเหตุการณ์ประทะกันรอบแรกนี่แหละครับผมเลยบอกว่า มันเป็นการประทะรอบนี้เนี่ยไม่ง่ายอย่างดีคิดนะก็คือยากพอสมควรเลยซึ่งเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตาข่ายแล้วก็การปิดหลังปิดหน้ารวมถึงปิดช่องยิงช่วยป้องกันเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะเรายิงแตกไปถ้าเกิดมันอยู่ในระยะที่ใกล้เกินไปเราก็เป็นอันตรายเหมือนเดิมตอนนี้ประมาทคอมเมนไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับเห็นชัดว่ามีการเตรียมตัวมาตั้งแต่การรบรอบแรก กับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีรายงานเพิ่มเติมจากแนวหน้านะครับแบบไม่เป็นทางการนะก็คือมีการปรับปืนล็อกเป้ายิงได้แม่นยำมากกว่าที่เคยแล้วทหารขามิคนเดียวเนี่ยสามารถควบคุมโดนได้หลายลำซึ่งจะโจมตีเป็นฝูงเหมือนบินแปลอักษรเลยบวกกับบังเกอร์ขมิเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นยิงโดนหลายรอบก็ยังไม่พังนะแล้วขมิก็ยังมีหน้ามาตอบโต้ยิงกลับมาทันทีด้วยพอเรายิงปืนใหญ่ปืนคอไปเสร็จปั๊บเนี่ยขมิตอบกลับมาทันที อันนี้แหละครับที่ขเมนจะวางเกมมาดีเหมือนกันนะนี่เป็นรายงานอัปเดตล่าสุดของบื้ีกองทัพภาคที่2ส,ส่วนในบื้ที่ของกองทัพภาคที่1ครับมาอัปเดตกันหน่อยคือล่าสุดเนี่ยเราก็รุกคืบเข้ายึดเนิน3 2 3ครับที่มีการชักธงขึ้นสู่ยอดเสาโดยเนินนี้เนี่ยอยู่บริเวณรอยต่อของคลองหาดสาแก้วและก็ซอยดาวจันทบุรีซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือจังหวัดพระตบองของขเมนเองถึงแม้ว่าการประทะมันจะยังไม่ดุเดือดมากเท่าไหร่กับพื้นที่นี้นะครับแต่ว่าเนิน3 2 3อาเนี่ยถือว่าเป็นเนิน ซึ่งเราก็ส่งทหารยึดเอาไว้กอดเพราะว่าเนินนี้เหมือนเป็นเนินสูงสุดท้ายนะที่ฝั่งเราติดชายแดนโดยก็จะมีการเข้ามาทําไร่ในฝั่งตรงข้ามแทบหมดแล้วนะครับหากว่าเราปล่อยไว้เนี่ยไม่ส่งคนไปดูเดี๋ยวขมรนก็เข้ามายึดพื้นที่ได้อีกอันนี้คือเราเดินเกมเอาไว้กอดในพื้นที่กองทัพที่หนึ่งตอนนี้ยังมีการประทะกันดุเดือดเหมือนเดิมนะครับทั้งบ้านหนองจานเอย่ยบ้านหนองยากแก้วเนี่ยขมรนก็พยายามจะรุกเอาพื้นที่คืนนะหลังจากที่เราเนี่ยควบคุมเอาไว้ได้หรือไม่แต่ คลองแผงกับคลองหาดเนี่ยอันนี้ก็เป็นการ,ระทะรอบใหม่ที่เกิดขึ้นยังไม่มีอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่1เท่าไหร่นะครับโซนอีกพื้นที่หนึงครับมาพูดถึงโซนจันทบุรีตราดกันบ้างล่าสุดครับมีการสั่งอพยพ100%ในโซนอำเภอเมืองตราดครับตำบลแหลมกลดัดตำบลท่าก,กลุ่มตำบลตะก,กางตำบลชำราก อำเภอบอ่อไร่อำเภอคลองใหญ่สามอำเภอนี้เนี่ยถ้าเกิดพี่น้องชาวได้ฟังอยู่ก็รีบอพยพโดยทันทีแล้วก็ขอให้ระวังครับการใช้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่เสี่ยงการขับขี่ผ่านในเส้นทางที่พื้นที่เสี่ยงและงดนําสิ่งของบริจาคเนี่ยเข้ามามอบในพื้นที่เสี่ยงเพราะตอนนี้ เหมือนจะมีรายงานออกมาจากโซนตราดนะครับขมนขนปืนใหญ่มุ่งหน้าเข้าสู่ชายแดนซึ่งก็มีการโพสต์คลิประบุว่าตอนนี้กัมพูชาเนี่ยบรรทุกปืนใหญ่ฮาวิทเซอร์122ม mm, ิลิเมตรแบบ d 30นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ทางหลวงหมายเล 1, 4, ข148คาดว่าจะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนติดกับจังหวัดตราดของฝั่งไทยเรา อันนี้เป็นคลิปของขมินเองคือสําหรับปืนใหญ่ฮาวิเซอร์เนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีความดูทานสูงมากครับมุ่งเน้นคุณสมบัติสําคัญของปืนใหญ่แบบลากจูงนะที่ระยะยิงไกลสุดส5 3ุดกิโลเมตรและก็สามารถยิงไกลได้ถึง21.9กิโลเมตรโดยเป้าหมายของเราในพื้นที่ตราดนะครับก็จะมีทั้ง17จุดนะที่ขมินมีการล้ามาโซนใหญ่เป็นคาสิโนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้ากันครับว่าขมิญน,นั้นจะเล่นอะไรอีกเพราะว่าดูเหมือนหนักเข้าทุกวันนะครับปะทะหนักเข้ามากๆโดยตอนนี้ อัปเดตล่าสุดแบบเป็นทางการจุดที่เราสามารถยึดได้นะครับยึดได้แบบ100%เลยก็มีพื้นที่เดียวตอนนี้คือบ้านหนองยาแก้วกําลังเคลียร์พื้นที่แล้ววางลวดหนามต่อไปนะครับพื้นที่ที่เราควบคุมได้บางส่วนแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จ100%ยเปอยังมีภัยคุกคามอยู่แต่ใกล้ได้จะควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วก็จะมีช่องระยีนะครับที่เริ่มเข้ากวาดล้างฐานกัมพูชา ปราสาทคานาครับที่เริ่มผลักดันกัมพูชาออกไปแต่ว่าก็เจออุปสรรคในเรื่องของสนามทุ่นระเบิดรวมไปถึงบ้าน3หลังจังหวัดตราดนะครับเราก็ควบคุมไว้ได้แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนพื้นที่ที่กำลังสู้รบแล้วเราควบคุมได้บางส่วนเนี่ยก็เป็นช่องอันมาพื้นที่พระวิหารห้วยตาเารีประสาทตาควายบ้านหนองจานบ้านคลองแผงและสมรภูมิล,ล่าสุดเนี่ยก็เป็นช่องสายตะกูจังหวัดปุรีรัมบอกเลยว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายนะครับเป็นโฆษกกองทัพบ,บกนะที่ออกมาบอกเองเลยครับว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายเพราะการยึดกกกกัััับาารรรษนนนน่มนคละสวิงๆ ถึงแม้ว่าเราจะเข้ายึดได้ควบคุมพื้นที่ได้เนี่ยแต่เราก็ต้องสถราปนาความมั่นคงเอาไว้ให้ได้เหมือนกันซึ่งตอนนี้รวมตั้งแต่การประทะก,กันมา3วัน4วันครับฐานไดเราเนี่ยก็สละชีพเพื่อชาติไปแล้ว9ก้านายบาดเจ็บกว่า120นายส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการสู้รบในพื้นที่กองกําลังสุรนารีหรือว่ากองทัพภาคที่2เองซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตแบบเรียวทม์ล่าสุดเลยครับกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรา